งานนี้ทั้งแชร์กดไลค์และคอมเมนต์ของแม่แม่ล้นทะลักเฟซนันอนันต์ไปเลย เพื่อร่วมแสดงความยินดีล่วงหน้า เมื่อลูกทุ่งหนุ่มดอยคนนี้ ได้โพสต์รูปไปทำเรื่องจบปตรี วิทยาลัยนอทเทิน จังหวัดตาก พร้อมวัดตัวตัดชุดครุยแล้ว มาทำเรื่องจบปริญญาตรีแล้วครับ รับปริญญาวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กำหนดจะแจ้งอีกครั้งนะครับ แล้วเจอกันครับ โดยนันเรียนจบปตรีจากคณะบริหารธุรกิจ สาขาการตลาดวิทยาลัยนอทเทิน จังหวัดตาก มาดูเมนของแม่แม่บางส่วนกัน ยินดีด้วยครับลูกนันคนเก่งหนึ่งความสำเร็จภูมิใจแทนคุณพ่อ และคุณแม่ด้วยนะคะ และแม่แม่แม่เอฟซีทุกทุกทุกคน ด้วยถึงวันที่รอคอยก็มาถึงแล้วค่ะ ขอแสดงความยินดีบัณฑิตใหม่ประสบผลสำเร็จอีกด้านการศึกษาวันนั้น คงจะเป็นวันที่ภาคภูมิใจของครอบครัวพ่อแม่พี่น้อง ขอแสดงความยินดีครับน้องนอขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยครับ แม่เตรียมพร้อมที่สุดครับงานรับปริญญาลูกชาย ยิ่งใหญ่ชุมนุมแม่แม่ที่รักทักทายกันอีกงานครับ ครั้งหนึ่งได้ไปงานบวชและขึ้นบ้านใหม่ คือความสำเร็จของลูกชายคือความภูมิใจ แม่ไม่พลาดอีกงานนี้ ต้องไปแสดงความยินดีด้วยที่สุดบอสุดยอด เทวดาดอยของแม่แม่แม่ก้าวสู่ฝันอันยิ่งใหญ่ยอต่อไป ขอให้ชีวิตเจริญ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 ยิ่งขึ้นไปครับ ขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาอนันต์ครับ ผม move on ก้าวเดินต่อไปในภายภาคหน้าด้วยใจที่มุ่งมั่น มั่นคง ขอให้เจริญเจริญนะครับลูกและอื่นนอข่าวลูกทุ่งขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยโครเมียมนัน ข่าวลูกทุ่งข่าวเข้มข้นคนลูกข่าวลูกทุ่งเพศข่าวบันเทิงลูกทุ่งยอดนิยมอันดับหนึ่ง